หาหอมไว้ป้าเธอหาหอมไว้ป้า เออเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยป้าเด้อเด้อ
โอ้ยได้ โอ้ย
หาหอมให้ป๊าป๊าไม่มีหาหอมให้ป๊าป๊า
ไงจากพี่แหละ เดี๋ยวไข่เยอะเลย ก็ที่สอง
สวัสดีครับผมคือมิวมิว มิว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  สวัสดีครับผมคือมิวมิว ลาสบัญญา ลาสบัญญา อี อีนี่คือเด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วน ลาสบัญญา อะเดดูดีหล่อไหม ดูหน้าด้วยไอ้โด อยากจะบินแต่บินไม่ขึ้นหนักพุง หนักพุง เด็กอ้วน ลาสบัญญา ดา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 อยากจะบินแต่บินไม่ขึ้นติดพุงเด็กอ้วน หนักพุงหนักพุงเออถอนงอกให้ป๊าป๊าเออเออเออนั่นแหละ อร่อยไหมล่ะฮะ อร่อยไหมเธอ
มาเป็นด้วยแหละทำไมถึงมือกัดผมไม่มีจะถอนหอกไง
อืม
อ่า
หืม
นี่ไงถอนหอกไป
มิวมิวถอนงอกให้ป๊าป๊าเหรอลูก ลาชบัญญา
นี่ไงถอนหอกให้อยู่
ดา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  เด็กอ้วนข้าคือเด็กอ้วน เด็กอ้วนเด็กอ้วนนี่เด็กอ้วน อันน่ะ ชอบอะสิอยู่บนหัวป๊าป๊าเนี่ยฮะ ข้าคือผู้ล่าเอาถอนผมให้ป๊าป๊าอีกแล้ว
ป้าหนูมันกินน้ำได้ด้วย
ลา สบัญญา ดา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 
ก็น้ำบลูเบอร์รี่นะครับ
เอาบายบายก่อนลูกบายบายก่อน บายบายก่อนส่งเสียงหน่อย เร็วอ่ะอ่ะเล่นผมป๊าป๊าซะแล้ว เร็วบายบายหน่อยเร็วดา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  ดาข้าคือเด็กอ้วน
ถ้าดูสีดีนะครับ
สวัสดีครับเด็กอ้วนบ๊ายบาย